ตื่นตื่น
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้พี่เบิร์ด
อื อกูขี่มาแล้วอือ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 
พี่เบิร์ดโคตรสุด สุสาครนายจะไปไหน
<laughs>
สุสาครนายจะไปไหนเนี่ย
อืมไปสะพานตากสิน
ไปทำไม
อืมอืมเอานี่มันสุดเอาสุดสาทรแล้วก็ขึ้นสะพานตากสินไหมเหรอ
ไปทำอะไรที่ โอ้โหขับ บี ที เอส
โอ้โหเอาเว้ย
ไม่ให้ไป
เอ๊บ ปัง เอา
เอาไปอยู่ดีโหหนี
โห
เกาะหน้าตะกี้เกาะ
นี่หว่า
เออ
ไม่ทัน
อะไรนะพี่เบิร์ด
เก่งจริงก็ไม่หนีกันหรอก
จะเกาะหน้าตะกี้เกาะไม่ทัน
ถ้าเกาะหน้าเมื่อกี้มันจะอยู่ต่อใช่ปะ
เราเอาก่อนนี้ก่อนพี่เบิร์ดไปยังไม่เสร็จ quest ไปก่อนหน้าเลย
จะโขกมันเออเออเออก่อนนี้ก็ได้ก่อนนี้เออ
พี่เบิร์ด
จะพยายามไม่ตอบ
เอาด้วย
เออเออเออ
ไม่ได้
เออเออเออ
รำคาญแล้วนะ
ฉุนฉุนอย่างมาก
มีความฉุน
โอ้
ผมเปิดเอง นี่ นี่
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
อ้าว
มันตีเราเหรอหรือว่าอะไรไม่ใช่นะช็อตเมื่อกี้
ไม่ใช่
มีคนตีมีคนตี
โดน
ตีก็เฮียนะ
โดนสมิดา
สมิดา
เฮ้ย
สมิธ ดาสมิธ
มึนอยู่แป๊บหนึ่ง
ดา
โดนอะไรยิงอีกแล้วเนี่ยโอ้โห
ยิงจากข้างล่างด้วยเมื่อกี้
ใคร
โอ้ย
มึนครับมึนไปแล้วครับ
โอ้ยใครก็ได้ปั๊มหัวใจคุณโอ้
พี่เอก เออ
what
เออ
ปั๊มหัวใจ
ไอ้เชี่ยโอ้โหมึงส่วนตัวล้วนๆอันเนี้ย
แม่งไล่ลงแหล่งเลยเมื่อกี้
เออไอ้ยี่หมดโอกาสอะ ไปด้วยแถม
เออ
แถม
จ่องเหรอฮะจ่อง
จ่องแล้วจ่องแล้ว
จองแล้วจอง
จองแล
จ่อง้แล้วเออจ่อง
ว
เออเออเออไอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหพี่ไม้
โอ
จองแล้ว
้
ทำไมมึงตัด
เฮ้ยเอ้ยสามคนกำลังจะแบบจ่ายท่าสุดท้ายแรงๆกระเด็นฉุนเลยใช่ปะ
อันหน่อยได้เปล่าอันหน่อยอ่ะ
อยู่
ใช้นี่สองต่อท่าสาม
เอ๊ะตรงนี้มันคุ้นๆป่ะพี่เบิร์ตซีนเนี้ยใช่ไหม
เฮ้ยไม่ต้องย้ำ
คุณคุณที่มีคนจมลาวาหายไปนี่
เราก็ไม่ต้องย้ำเออปล่อยให้มันเป็นอดีต
จมลาวาไปเลย
อ๋อ เป็นอดีต
โอ้ยเหี้ย
อ้าว
เอ๊ะเหมือน
ให้เราพูดเราพูดทำไม
เดี๋ยวนะกูกู
เราเราไม่ต้องพูด
ไม่ เหมือน เหมือนเดอ้
โอ
กูมากูยิงยังไม่ถึงสิบนัดเลยนะเป็นอะไรกันนะ
ย
Replay replay
อะอย่างน้อยกูไม่ได้เหมาอ่ะตาเนี่ย
อ่าใช่ใช่ ใช่เลยอันนี้ไม่มีทางที่พี่เบิร์ดจะเหมาได้ผมเอาไปสอง
โอ้
เอาใหม่พี่เอาใหม่มันมันมัน
โอเคไม่
ไม่
มันเกม warm เกม warm เกม warm
วอร์มนะวอร์มนะเมื่อกี้วอร์ม
เออ
เราแค่บินไป ไม่โดน
อุ้ยไอ้เหี้ยเลี้ยวอีกแล้วมึงบ้าปะเนี่ย บ้าเหรอ
ไอ้ไอ้ตรงนี้เหมือนแบบกายแพ้ป่ะตรงเนี้ยใช่ป่ะ
ตรงนี้ผมแพ้ดิ
โอเค
พี่มันไอ้เชี่ยผมไม่ใส่ชุดเหี้ยนี่แหละ คือ
อ๋อย
อุ้ย อย่านะ อย่าเลยนะ อุ้ย
เสยข้างกูดิ
พี่ทำไมมันถึง
เฮ้ย ฮัลโหล
ผมผมผมจะหลุด
กายไม่หลุดเหรอ
พี่ผมจะหลุดออกจากโซนมันอยู่แล้วมันกระโดดตามมาได้ยังไงวะ อุตส่าห์จะออกไปกดไม่เครียดฉุนแล้วว่า
ฉุน
เออ
เดี๋ยวละ
บองไงอันเนี้ย
อ่ะ
ผมเหมาเองเดี๋ยวผมไปเอาขี้มาทาตัวก่อน ฉุนว่ะ เย้ย
เอาเอา เพ
พี่ก็
พี่
เออเว้ยเออ
เศร้า
อันนี้อันนี้ผมอยู่บนฟ้าด้วยนะผมบอกก่อนแล้วมันมันมันเหมือนแกว่งแขนมาโดนอะมันไม่ได้ตีผมด้วยซ้ำแต่ผมโดนอะ
ดีดี
พี่ว่าพี่ว่ากายกายต้องใส่ stealth สักเวลสามอะมองมอง
นี่คือ
มองยาก
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ไอไอไอโซนแรกอ่ะพี่ไอซอยแคบมากนั่นมันอยู่นอกโซนด้วยปกติถ้ามันเดินอยู่นะมันจะเดินกลับแต่แม่งกระโดดมาเหยียบผมที่ที่เดินกินยาอยู่ไอ้เหี้ย
กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ววะ
เครียดว่ะพี่ชาย
กูชอบโลนี้มากเลย เดี๋ยวจัดการให้เลยตรงนี้อืมโอเคปะโอเคไหม
โอโอเคพี่โอเคครับผม
มีใครได้ยินไหมครับฮัลโหลฮัลโหลผม
ได้ได้ยิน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 พี่เอกเพิ่ง
ได้ยิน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 
โอเคนึกว่าไมค์หลุด
มานี่
เออ
ว่าไงครับว่าไงครับ
ไม่ไม่ดูดตะกี้
พี่เอกเพิ่งมาเมื่อกี้
ว่าไงฮะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอยู่โคตรไกลแล้วมันกัดบลูทูธพี่
กันบูกันบูทัว ตายไหม
ผมมีม็อกซี่
โอ้โอเค
ไปซะแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนเผาตาย
อ้าวมีม็อกซี่
โอ้
เพิ่งบอกว่ามีม็อกซี่
ไม่ม็อกซี่มันกันแต่มันไม่กันเผาอะ
กินให้ไม่ทัน
โอ
ดิมันกัน้
ย
ตายรอบแรกเซ็งจัด
อุ้ยไม่โดน
เออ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 
โอ้แดก
ไอ้
โอ้
เอ้ย
ไอ้ห่ากูเพิ่งมา
โอ้
กรุณา รักษาชีวิตของท่านให้ปลอดภัยครับ
กามุ อ้าว
เฮ้ย
โอเค หินก้อนนี้ยังว่าง
เดี๋ยวนะ
หลบหลบ
เดี๋ยวนะ
หลังหินหลังหิน
รีบรีบลุกรีบลุกรีบลุก
คนตื่นเต้น
เกือบละ ขออนุญาตเบิก ประกัน
เดิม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 ให้อยู่เดิมให้อยู่
คุณครับ โอ้
เฮ้ย
ยมาแล้ว
เอ่อ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ไกลจังอะ
หินอยู่ไหน
ไกลไปเปล่า พี่เบิร์ด รอผมด้วย
เร็วเร็ว
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ง่า
ไกลชิบหายเลย
พี่เอกโอ้โห
ง่า
มีคนซูเปอร์แมนได้ตะกี้
โอ้โห
ไกลมันไกลอ่ะดอกละสามร้อยไปดิ
ไอ้มันโดนหัวกู
เอ๊ะ
ตื่นเต้นเล่นตอนนี้แล้วตื่นเต้นตลอด
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นต่อขึ้นต่อ
ตื่นเต้น สวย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 จัด
มันล้มไหมล้มไหมล้มไหมอันนี้ล้มไหม
เออ
ล้ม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 
เดี๋ยวรอรอ
ยัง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 
รอสติ๊กกี้หัว
หมาย
เออ
หมายถึงว่าเดี๋ยวล้มแน่
เออ มันดื้อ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 
เฮ้ยลงมาดิลงมาดิเออเออ
อย่าดื้อดิ มันดื้อเกินโอ้โหดื้อจนกูหมด
เฮ้ยมันดื้อจัดมันดื้อจัด
แม่งดื้อมาก
เอามันไม่หล่นเหรอพี่ชิบหาย
ไม่หล่นมันดื้อเกิน
เอาไม่หล่น ไอเราก็รอโถ
มันโยกไม่หยุดเลย
ดีผมไม่ไม่รับดาบเมื่อกี้ไม่งั้นโดนฟรี
โอ้ย
ม็
ไ
โอ้ทีเดียว
อกซี่
ป
หมดหมด
ทำงานม็อกซี่ทำงานแต่ผมมึนต่อพี่โอเค รับเรื่อง
อ้าว
สวัสดี
มาส่งเหรอ
เซิร์ฟแหลก
ครับพี่ เซิร์ฟแหลกครับ
อุ้ย
อ่านห้า โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
ลาลาก่อนนะทุกคน
What is
โอเค
หนาวเหมือนจะหนาวปะ
อะไรนะ อะไรนะ พี่
Get your healing item ready
เอ่อ ขอ
ผมปักผมปักฮิว
ดีที่ได้ ยินดีที่ได้ร่วมรบ
<laughs>
อ้าว ต้องทำยังไงเฟสนี้ต้องปักฮิวปะ
อ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ อ่าเราเราตี
เมื่อเมื่อกี้มันบอกว่าให้เตรียม item healing item ไหน่วะ
ใช
ใช่ใช่คือ เราอะตีธาตุมันไม่ถึง
อ๋อคือคือบังคับต้องตีถึงถ้าไม่ถึงก็คือบังคับตายแบบนี้
อ่า
ใช่
อ๋อโอเคพี่
ถ้า damage ธาตุ
แล้วเราต้อง
damage ธาตุถึงอะมันจะหงายท้อง
อ๋อ
แล้วก็เราไปตีเข่ามาให้แตก
อ่าส่วนส่วนเขาเนี่ยเขาที่เราต้องเบรกอะเพื่อไม่ให้มันเปลี่ยนธาตุไปเป็นธาตุน้ำแข็ง
เขา
เพราะเราเอาอาวุธน้ำแข็งไปไง
กูเพิ่งกิน กูเพิ่งกินเฮ้ย
ลงพื้นลงพื้นหน่อยเฮ้ยลงพื้นหน่อยเฮ้ย
โอ้ยตาเหลือก ตัว
มันต้องลงของมันเองเหรอพี่เราขี่ให้มันลงได้ปะขี่แล้วยิงหินอะไรเงี้ย
รอมันตาเหลือก
กูเพิ่งกินนี่ กูกินเสร็จแล้วมึงก็โชว์
ไป
แม่ง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เอ้ย
สวยน่ารัก
สัตว์เอ้ย เยี่ยสองรอบแล้ว อ่ะ
เหี้ยเอ้ย
โอ
เออ้
ยเฮ้ยเอ้ย
ที่กูยังไม่ได้ทำอ้าวมาอีกแล้วกูแดกเสร็จมึงก็มาไง ใช่ไหม โอ้โห
โอ๊ยโอ๊ย
พอเลยมึง
เอาแต่ไม่น่าหมดโอ้ยอุปสรรค เฮียกูจะบ้า
เกือบละ
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
โอ้โหไอสัตว์แม่งวิ่งไปกลับ
โอ๊ย
อุ้ยตาย
โอ้โหตายกู
ตายสามเลย
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่
จะ
สาย
เอาใหม่
สี่แล้วเนี่ยจะสี่แล้วเนี่ย
สามพระรามแปด
เฮ้ยอย่าสี่พี่ไม้อดทนอ่ะ
นั่นไง
เหลือเหลือหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
reset reset ก่อนอ่า
ได้อยู่
ไม่มีเลือดเลยเมื่อกี้พอดี เลย
reset reset ของเลย reset ของเลย reset ของเลย
รักษาเนื้อรักษาตัว
โอ้ยชิบหาย อย่าซ้ำขออย่างเดียวอย่าซ้ำกัน ไอ้ฟังกูหน่อย <laughs> ผมเสียสติไปแล้ว โอ้ my goodness มึงมึงโอ้โห
โอ้ โอ้
กี่โมงแล้วนะ
เออ
เอ้ยแต่มาดีมาดี
เที่ยงคืน
ดีแล้วแหละ
ได้มันก็มันใกล้อยู่นะมันอีกนิดหนึ่ง
ส่งส่งมาแล้ว
มันอีกนิดเดียวเองอ่ะ
ไม่เป็นไรเราไป
สิบห้านาทีเลยเหรอวะ
จริงๆเราทำดีหมดเราไปตายสี่ไง
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยผมลืมนีรีนูเบอรี่มาที่ผ่านแล้ว
ไม่
ทำไมมันลำบากขนาดนี้วะ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย แม่งพ่นอัดหน้ากู
ตาเหลืองพี่เอาลงได้ปะ
คันหัววะ เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
เออ
ในกระตุกแล้วในกระตุกแล้ว
เสียงโคตรเกลียดห้าแตกห้าแตกห้าแตก
เฮ้ย ตาแตก โอ้โอ้
ขออนุญาตขึ้นไปที่หัวแล้วฟาดนี่ไง โอ๊ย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 เดี๋ยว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 
มันก็โขก มันโขกลงมา
เดี๋ยวหยุดนะ แม่งเอ้ย
โอ้ย
มึงมันหนี แม่ง
โอ้ย
เออจริง
อันนี้อัน อันตีเดียวจบ
ไอ้ไอ้นี่คือแบบว่า เด็กหัดเดินอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
วิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วพี่ไม้มาวิ่งอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยสองวิ่งว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วสองรอบ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยไฟ
อย่างพี่เอกบ้างดิอะไรเนี่ย
โคตรเชี่ยเลย
เอ้า ฉุนจัดฉุน
โอ้โห
ฉุนอย่างมาก
ฉุนฉุนฉุน
กีก้าฉุน
ฉุน
<laughs> กดกด
โอ
วิ่งวิ่ง
้
damage ก็รับให้ไม่ได้วิ่งอีก
เอ้ย
โอ้ come on man
เฮ้ยเชี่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 ยกดผิดโอ้โหเอ้ย
เชื่อละ
ใส่ยาง
อ๋อ
โอ้
เอาอีกแล้วนะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
อ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
ใครอะ
ไฟไหม้ตายเฮ้ย
พี่ไม้
ไฟไหม้ตาย
ไอ้หยาชิบหายแล้วพี่ ตาย
หนึ่งมิล
พี่ไม้ทำไมพี่ไม้ไม่ได้
พี่ไม้พี่ไม้
พี่ไม้จะตายพี่ไม้พี่ไม้จะตาย
พี่ไม้อย่านะ
ยัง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 
เรียนรุนกันห้อง
ไอ้เหี้ยกูกูแล้วตอนนี้กูแล้ว
โอ๊ย หายแล้ว
เฮ้ยอย่า
อ้าว
แม่ง
พี่ไม้ไปด่ามันทำไมพี่ มันกำลังฟันยืดเลยเมื่อกี้มันแบบน้ำลายเริ่มไหลแล้วอะอยู่ดีมันแบบเม้มเลยมันแบบว่าเข้าโหมดซีเรียส
เขาว่าซีเรียสหมดเหรอ่ะ เอ้
อุ้ยลา
เย้
ย
ช็อต
สวยจัดพี่เอก
สวยกว่านี้ถ้าได้ดราก้อนสปาย
อ่ะอ่ะ แลกก่อนแลกกันก่อนแลกกันก่อน
อ่าถ้าพูดปุ๊บ
อย่าแล่นะพี่ไม้นะ อย่านะ
นิ่งนะเหมือนยังนิ่งๆอยู่เงียบๆบอกไปเถอะ
ไหนวะ อะไรที่ออนลิปอาย
มีมีแบรนด์ไม่ให้ไหมเล่น
<laughs> พี่ไม้ยืนเต้นอยู่กดดันอันนี้ถือว่าดูดโชคเหมือนกันยืนเชียร์
โอ้
อ่ะ
ใช่เหรอวะ
ยไหนอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูพี่ไม้ดูพี่ไม้ดูพี่ไม้หลังจากดูดโชคพวกเราไป
มันมันไม่ปิ๊งหรอกมันจะปิ๊งเลยหลายๆรอบปะ
กดดันนะอันนี้
ชาร์จรอเลยแล้วกัน
จ้องนะจ้องรอแล้ว อย่าตีเลยพี่เอก
อ้าว
ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยนี่มันดูดโชค
ได้อะไรอ่ะ
อสูไงอสูดราก้อนสปาย
โอ้โห โคตรเชี่ยเลยอ่ะ แม่ง
อะไรวะ
ไปไปรูรีวอร์ดรูรีวอร์ด
โอ
รู้รีวอร์ดเหรอ้พี่
รูรีวอร์ด รีวอร์ดต้องมา
ไหนวะ
เงียบ
อะไรลาดเอลเดอร์ดากอนโบนอะไร โอ้แม่ง โคตรแม่งเลยว่ะ